สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ สบายๆนะครับเพื่อนๆ เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมเอาพระในตะกร้านี้ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นพระเลียนแบบ พระปลอม พระเจ๊ พระไม่ถึงยุคนะครับเพื่อนๆ ประมาณร้อยกว่าองค์นะครับเพื่อนๆ คือเลียนแบบบางองค์ผมถ้าไม่มั่นใจ ผมก็ลงขมิ้นดูนะครับเพื่อนๆนี่ ก็แดงอย่างว่านะครับ สิบกว่าองค์นะครับที่ลองลงดูก็แดงหมดเลยนะครับ คือความเก่าไม่ให้นะครับเพื่อนๆ มวลสารครบพิมพ์ถูกต้อง เนื้อหามวลสารถึง แต่พอดูความเก่าแล้ว ไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีความเก่า ไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างเช่น องค์ดำเนื้อใบลานเผานะครับ อันนี้ ดูแล้ว ไม่ถึงยุคนะครับ มีคราบ มีคราบผงแป้งโรยพิมพ์ด้วยนะครับ ไม่ผ่าน นี่ก็ องค์ดำลาย ก็ไม่ ด้านหลังก็มีราชกรนะครับเพื่อนๆ พิมพ์พุทธซ้อน ผมดูก็ ก็ไม่ให้ผ่านนะครับ นี่มาเป็นพิมพ์ลุงพุทธเลยนะครับนี่ เนื้อ เรียบตึง ความความเป็นธรรมชาติความเก่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็นำอ้อยเคี่ยวมาเลยนะครับ ทั่วองค์พระไม่ผ่านนะครับ อย่างนี้ ชาติแดงมาเลยนะครับเพื่อนๆ หนาเป็นแผ่นมาเลยนะครับ ด้านหลังนี่ ลงรักปิดทองไว้ด้วย แต่ส่องดูเนื้อหามวลสารแล้ว ไม่ผ่านครับ องค์นี้ทีแรกเหมือนจะใช่ ส่องอยู่เป็นเดือนนะครับเพื่อนๆ พลิกหน้าพลิกหลังตัดสินใจล้างลักดำออก สุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับ ผิวเนื้อ เรียบตึงมากนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ตึงมากนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดทองมี ลง ลงทองคำเปลวนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำก็มีองค์นี้ แต่ว่ารอบเม็ดแดงเม็ดดำเรียบตึงเกินไปนะครับ ไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ องค์นี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ดูงามแต่เนื้อไม่ใช่นะครับ อันนี้คาบฟองเต้าหู้มาเลยนะครับเจอน้ำร้อนน้ำอุ่นไป คาบ ละลายเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ ละลายภายในพริบตานะครับไม่ใช่นะครับนี่ คือสรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ถึงยุคนะครับอันนี้พิมพ์เสียนบาท หรือพิมพ์เสียนโตมาเลยนะครับองค์นี้ เรซินนะครับ เรซินเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ผมล้าง ส้มสายชู ไม่ผ่านขาวจั๊วะเลยนะครับ มีเม็ดแดงเม็ดดำเต็มองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ไม่ผ่านครับ ทีนี้ใน ตะกร้านี้นะครับเพื่อนๆ หลวงปู่แก้ว วัดเครือวันเรียนแบบ นานแล้วนะครับนี่ผมสิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ผมเก็บสะสมศึกษาเรียนรู้ ในตะกร้านี้นะครับหลวงปู่แก้วนี้ไม่ใช่เหมือนมากนะครับ แต่เป็นเนื้อ คือเนื้อไม่ละเอียดนะครับเขาเอาแกบเอาไม้อัด มาทำ แกบไม้อัดขี้เลื่อยมาทำ นะครับ ดูดีๆก็ใช่แต่พอส่องพอจับพอพิจารณาไม่ใช่ ลงชาติแดงก็มีนะครับนี่ ลักดำก็มีนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ เวลาผมศึกษา ผมก็ศึกษาจริงๆนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ ยัง ยังรอกล้องพันเอ็กซ์อยู่นะครับกำลังรอจตุปัจจัยอยู่นะครับ องค์นี้ก็ไม่ผ่านนะครับสมเด็จนี่ ดูเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่นะครับ แต่ที่ที่หักนี้ คือก็ขอขมาท่านแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการเรียนรู้เป็นองค์ครูดูเนื้อด้านในนะครับ องค์นี้มีมีเม็ดแดงเม็ดดำด้านในด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ แต่เนื้อไม่ใช่นะครับเรียนเรียนแบบนะครับ มีคราบ มีคราบ ผงรอยพิมพ์ด้วยแต่ไม่ใช่ครับ คือในตะกร้าเนี่ยโดนพิสูจน์หมดนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ ลงรักดำ เนื้อด้านในขาวจั๊วะเลยนะครับ แต่ดูแล้วไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ นี่คือการเลียนแบบมานะครับ ในตะกร้านี้นะครับ อันนี้ในในตะกร้านี้คือ การเวลาผมใช้เวลาเกือบ หลาย เกือบ สี่ห้า ปีนะครับ ศึกษาเรียนรู้สะสม แกะหัก ส่องทุบดูบดดูมวลสาร แต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย องค์นี้ก็ องค์ช้างเผือกมาเลยนะครับนี่ งาช้างมาเลยนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน แต่ในตะกร้านี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ คือผ่านนะครับ ฐานแซม มวลสารเนื้อหาใช่เลยนะครับนี่ ในตะกร้านี้ผ่านอันนี้คือบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหม ล้างด้วยน้ำส้มสายชูมาแล้วนะครับ องค์นี้ผ่านนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็ พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหม หักมาแล้วนะครับเนื้อหามวลสารผ่านนะครับ นี่ก็ วัดระฆังนะครับ เนื้อหามวลสารผ่านนะครับ อยู่นี้สี่องค์ที่ผ่านนะครับ ผ่านแต่ก็เอาไว้เป็นเนื้อคูนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือสี่องค์ที่ผ่านเป็นเป็นเนื้อคูนะครับที่ให้ให้ได้ศึกษาวิเคราะห์เนื้อนะครับ แต่ตะกร้านี้คือไม่ผ่านนะครับนี่ เนื้อหาสาระไม่ได้นะครับ แล้วก็หลวงปู่แก้ว ก็ไม่ผ่านนะครับเยอะ สิบกว่าองค์นะครับไม่ผ่าน แล้วก็ ในตะกร้านี้นะครับเพื่อนๆ ดูแล้ว ก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์ ได้องค์ความรู้ เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆถามมา ผมก็จะมาดูตัวอย่างนะครับ คือถ้าตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็ ก็บอกว่า ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่แจ่มแจ้งไม่ชัดเจนก็บอกเพื่อนตามตรงนะครับ เพราะเราก็ไม่ใช่เซียนพระแค่ศึกษาสะสมเรียนรู้ตามหลักฐานที่ปรากฏ ตามหลักฐานที่อ้างอิงได้แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ เพราะ ผมศึกษาผมไม่ได้หวังที่จะเอาไป จำหน่าย หรือไปปล่อยหรือไปให้คนอื่นเช่าต่อนะครับ แค่เรา อยากจะมีสมเด็จแท้สักองค์ไว้ในครอบครองเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยใบลานเผานะครับ ที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ ไม่ผ่าน นี่ก็ ใบลานเผา พิมพ์พุทธซ้อนด้วยนะครับหลังรัชกรด้วยไม่ผ่านนะครับ อย่างนี้ คาบ ผง โรยพิมพ์ จัดหนักมาเลยนะครับนี่ แต่เนื้อหามวลสารนี้ ไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆไปไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เลียนแบบ แต่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าขั้นเลยนะครับนี่ องค์นี้ได้ได้มานานแล้วนะสิบกว่าปีที่แรกผมคิดว่าใช่นะครับองค์นี้เพื่อนๆลงลงรักดำปิดทองมาครับ ครบเลย คิดว่าใช่นะครับเพื่อนๆส่องแล้วส่องอีก ตัดสินใจว่าสุดท้ายลอง ลงขมิ้นดูนะครับนี่ ก็ออกมาแดงจริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรแดงแต่ว่า เมื่อมัน ได้ทุกอย่างแต่ทำไม เป็นอย่างนี้ ตัดสินใจล้างลักดำออกนะครับ ล้างเอาเอาลักดำออกแล้วก็ส่องดูเนื้อเนื้อนี่เนียนตึง เนียนตึงเรียบเลยนะครับเพื่อนๆแข็งทื่อเลยนะครับ ส่องไปไม่ทะลุเลยนะครับ อืมก็เลย อย่างนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะครับ องค์นี้สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ มีเยอะนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้ก็คาบมาเลยนะครับคาบกรุมาเลยนะครับ <laughs> คิดว่าเป็นบางคุณพรมนะครับคาบกรุมาแบบ สวยงาม พอเจอน้ำร้อนไปแป๊บเดียวนี่ออกไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ที่เขาบอกว่าต้มสมเด็จดูก็จริงๆนะครับถ้าเป็นองค์จริงต้มยังไงก็ไม่หลุดไม่ออกนะครับ คาบกรุเขาเนี่ย เอาแปรงเหล็ก สบายเหล็กมาถูยังไม่ออกเลยนะครับคาบกรุนะครับเพื่อนๆขนาดนั้นเลยนะครับ แต่นี้แป๊บเดียว หลุดไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเราศึกษาเป็นเฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอาจจะ ไม่ไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ ถ้าเรามีสมเด็จเยอะแล้วก็ลองทำดูนะครับแต่ถ้าอยากรู้แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเป็นส่วนตัวส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับคิดว่าเรา อย่างผมเนี่ยผม ผมมีเยอะแล้วก็ศึกษา สะสมเราไม่คิดว่าจะเอาไป ปล่อยเช่าหรือไปจำหน่ายอยู่แล้วเราอยากจะเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองทำดูนะครับ เนี่ยฝังเพชรพลอยก็มีนะครับสมเด็จ ฝังพลอยอย่างเงี้ย ฝังจริงแต่เนื้อหามันไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับเพื่อนๆอย่างนี้ ก็วางครับ วันนี้ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆรับชมแล้ว มีความคิดเห็นเป็นประการใดก็ คอมเมนต์มาแบบ กัลยาณมิตรมาพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆเราไม่ว่าจะเป็นสายอนุรักษ์สาย พาณิชย์ต่างก็เป็นศิษย์พุทธบริษัทเหมือนกันนะครับเพียงแค่เรา ต่างมองในคนละมุม ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอกครับเพื่อนๆแค่ว่าเรา เราศึกษาเรา แยกแยะ วิเคราะห์ที่ต่างกันนะครับ เพียงแค่ว่าผมไม่ได้มองในส่วนของเงินทองวัตถุ ปัจจัยสี่ข้างนอกมาเป็นตัวแปร แต่มองจากพุทธคุณ ของเจ้าพระคุณสมเด็จล้วนๆแค่นั้นเองนะครับ เพราะอย่างน้อยชีวิตเราเกิดมาก็ไม่นานนะครับเราก็ สี่สิบห้าสิบกันแล้ว อีกไม่กี่ปีเราก็จะได้จากโลกนี้ไป เงินทองของนอกกาย นะครับ ไม่นานก็ จากกันไปดังนั้นอันไหนที่เราอยากจะรู้จริงๆเราก็ศึกษาให้มันรู้ เมื่อรู้แล้วเราก็หวังจะครอบครองพุทธคุณของท่านก็แค่นั้นเองนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน รับชมแล้ว ถูกอกถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ